คือมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะครับผมที่ผมเนี่ยจะต้องลาจากครอบครัวฟ้านะครับมะม่วงก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับผมวันนี้ผมนอนนี่แล้วกัน วันนี้ผมนอนนี่ได้ไหมอะทุกคน โอเคครับผมก็สวัสดีชาวมะม่วงชาวลำไยชาวมะกรูดชาวมะนาวชาวมะดีชาวมะกอกชาวมะกรูดชาวมะนาวชาวนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมเออก็เพื่อนๆครับคือ มันน่าเสียดายครับผมเพื่อนๆที่วันนี้เนี่ยผมจะมีเรื่องมาบอกคุณผู้ชม <laughs> คุณคุณไหม
คุณคุณครับคุณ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 
ก็วันนี้เนี่ยครับผมเป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะต้องกลับชลบุรีแล้วนะครับผมเพื่อนๆคือมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะครับผมที่ผมเนี่ยจะต้องลาจากครอบครัวฟ้านะครับมะม่วงก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับผม คือ มะม่วงก็แบบ เซ็งอ่ะบางทีอ่ะ เราก็อยู่บ้านพี่เนมเนาะนี่นะรถมาแต่งนี่นะอะไรชื่อเรื่องนะเราก็อยู่กับพี่เนม MNJ TV แล้วก็ให้พี่เนมมาคนถือกล้องนะไม่ใช่นะครับผมเพื่อนนั่นแหละนะ วันนี้ผมนอนนี่แล้วกัน วันนี้ผมนอนนี่ได้ไหมอะทุกคน
ผมว่าพี่รั่วอาการหนักแล้วพี่
เชื่อเชื่อ คือพี่เนมเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาจะจะทำสวนใหม่ไว้เพื่อนๆซึ่งถามว่าวันนี้คอนเทนต์ผมจะมาระเบิดสวนหรอไม่ใช่ครับผมคอนเทนต์ผมก็เลยนี่ครับผมเพื่อนๆคือผมเนี่ยก็ได้ทำการขนของมานะครับผมค่อนข้างหนักนะครับผมเพื่อนๆที่จะมาบ้านพี่เนมซึ่งมาอยู่ตั้งแต่วันพฤหัสแล้วซึ่งคือผมเนี่ยหนีผีมาครับผมเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูคลิปผีกันได้เลยนะครับผมจริงๆว่าคลิป อี พี สาม อี พี สุดท้ายแล้วนะจริงๆจริงๆเนี่ยกะจะไม่ทำ
เฮ้ยเฮ้ย
จริงๆเนี่ยผมกะจะไม่ทำต่อแต่ว่ามีน้องๆเนี่ยขอมาเยอะซึ่งเอาตรงๆเนี่ยนะครับผมมีไฟล์ footage ที่เป็นลับๆสุดยอดจริงๆอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆซึ่งผมเนี่ยก็ไหนๆจะทำแล้วก็ทำไปเลยทำให้มันสุดไปเลยนะครับผมก็เลยเดี๋ยวมาลงใน อี พี หน้านะครับผมก็จะเป็นไงก็รอติดตามนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะยกของไปที่รถนะครับแล้วก็จะกลับชลบุรีแล้วนะครับผมก็
เราจะจะมาอีกไหมครับจะมาอีกไหม
ขอ
อ๋อกี่ไลค์ครับกี่ไลค์
ผมก็คงไม่ได้กลับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม คือ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้กลับมาอีกตอนไหนนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ยก็คืออย่างที่น้องๆรู้กันว่าผมเนี่ยเป็นทีมงานดรีมเมอร์การที่ผมจะมาบ้านพี่เนมหรือการเนี่ยคือเอาตรงๆนะผมเกรงใจพี่เนมมากเลยจริงๆนะกะจะไปนอนบ้านพี่ทีมเพราะพี่ทีมเนี่ยนะครับผมคุยกันง่ายกว่าของพี่เนมผมจะติดเกรงใจเขานะครับผมเพื่อนๆซึ่งคือตอนที่วันพฤหัสที่ผมมาเนี่ยตอนแรกอะผมจะไปบ้านพี่ทีมเว้ยแล้วทีเนี้ยพี่เนมโทรมาเลยเอ้าทำไมมึงไม่มานอนบ้านกูวะอะไรเงี้ยอ่ะชิบหายแล้วก็เลยมานอนบ้านพี่เนมพี่เนมก็ให้บ้านนอนนะครับผมเพื่อนก็ต้องขอบคุณพี่เนมแล้วก็ขอบคุณน้องดีมด้วยน้องดีมเป็นคนคุยให้ผมนะครับผมใช่ก็ต้องขอบคุณน้องดีมมากๆเลย
อ่าครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
รักน้องมากเลย
ไม่เป็นไรครับพี่
นั่นแหละเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราก็ขนของกลับบ้านนะครับผมเพื่อนๆช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอไม่เยอะครับขอ ห้าหมื่น ไลค์ให้ผมเดินทางกลับชลบุรี
เดี๋ยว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  ห้าหมื่นไร
คลิปนี้ก็ไม่เยอะครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ก็สัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันนะครับผมกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมเพื่อนๆนะโอเค ผมก็ขนของกลับบ้าน ยกมายกกลับอยู่อย่างเงี้ย อ๋อนี่ครับทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับเอามาด้วย
อ๋อได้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 
นี่คือซากดรีมเมอร์ครับทุกคน
เอ้ย
คือน้องเขาเนี่ยไม่ได้มันคือน้องเขาเนี่ยวางวาง
ตอนเกิดเหตุการณ์บางอย่าง
ใช่คือร้อนเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับผมอันนี้ก็ของน้องดรีมนี่คามุยคามุยก็
อ่า ขโมยขโมยมาละ
ไม่คามุยมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต้องวางจอก่อน โอเคเดี๋ยวผมจัดของก่อนจะมีของน้องดรีมนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ฟุกตรงนี้ตัดออกนะครับพี่ฟุกนะ กูคนตัดนี่วะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่ะกระเป๋าก็ไว้ตรงนี้นะครับผมอืม โอเคนะครับผม จอก็ไว้ตรงนี้ นี่จอไว้ตรงนี้คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่า มีน้องๆหลายคนขอให้ request แบบสเปคคอมหรืออะไรนี้มาเยอะมากเลยนะแต่ว่าคือผมว่าสเปคคอมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีโปรแกรมเดี๋ยวนี้มันก็มีเว็บไซต์ที่แบบหาได้ง่ายๆแล้วว่าเพื่อนๆก็คิดว่า อาจจะทำนะครับสรุปมันจะทำหรือไม่ทำวะ ไอ้นี่ไงหมวกดรีมเมอร์
เออ
นี่แหละคือตะคงตะขอก็มีเพียบเลย โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมขนของเสร็จแล้วดีกว่าครับ
A few moments later.
โอเคครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เก็บของจากบ้านพี่เนม เอ็ม เจ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านที่ชลบุรีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับผมเพื่อนๆเราน่าจะถึงประมาณช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้ววะประมาณนี้นะครับผมเดินทางเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปถึงบ้านกันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆโอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเฉลยพี่เนมกันว่าเราเนี่ยถึงบ้านพี่เนมไปที่เอ้ยเราเนี่ยถึงบ้านแล้วนะครับผมเพื่อนๆมาดูปฏิกิริยากันว่าพี่เนมเนี่ยนะครับผมจะรู้สึกยังไงโอเคครับเจอกันครับ โอเคครับผมเพื่อนๆครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของผมแล้วนะครับสังเกตว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะครับผมเพื่อนๆซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ตอนนี้คือผมก็เพิ่งถึงสดๆร้อนๆนะครับผมตอนนี้เป็นเวลานะครับผม เป็นเวลาตีสองนะครับผมตีสองหกนาทีซึ่งผมเนี่ยก็ได้เดินทางจากบ้านพี่เนมนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแวะปั๊มน้ำมันด้วยนะครับผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะต้องมาแบบขนของย้ายของนะเพราะตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะโทรไปหาพี่เนม MNJ นะครับผมว่าเออเราจะโทรไปบอกเขานะครับผมว่าผมเนี่ยนะครับผม ออกมาจากแก๊งหัวฟ้าแล้วนะครับผมเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะไม่รู้ว่านอนหรือยังด้วยนะครับ
ฮัลโหลได้
ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่เน
มึงอยู่ข้างล่างมึงจะโทรมาทำไมทำไมไม่มาบอกในห้องแล้ว
โอ้พี่ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านพี่แล้ว
ฮะ
ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านพี่แล้ว
เออออกไปซื้อไปซื้อของฝากไปด้วยเดี๋ยวพี่ให้เงินนะซื้อของของใส่ตู้เดี๋ยว
โอ้พี่
ง่วงเหรออืม
พี่รอไหวเหรอผมอยู่ชลบุรีอ่ะ
อืมอืมซื้อฮะ
<laughs> อยู่ชลบุรีแล้ว
อืมตลกเลยไหนแกไม่ซื้อเขาแค่ซื้อของมาฝากแค่นี้มึงต้องโห
เอา จริงๆ <laughs> พี่ใส่แมสปะเนี่ย
อืมเออปิดกล้องนะอายหน่อย
อ่ะ เนี่ยผมถึงบ้านแล้วเนี่ยที่ cast เกมผมเนี่ย เนี่ย
อืม ห้องกู
ห้องพี่อะไรห้องพี่สีขาวห้องเนี่ยพี่เห็นเบาะไหมเนี่ยเบาะตัวเก่าผมเนี่ย
อ้าว ห้องพี่
ห้องพี่ที่ไหน
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
เอาแล้วรีบกลับบ้านทำไม
ห้องพี่เลี้ยงแมวด้วยเหรอ ครับพี่
รีบกลับบ้านทำไม
อ๋ออยู่นานไม่ได้ครับเกรงใจ
เออมึงไม่ต้องเกรงใจกูหรอกกูเหงา
โอ้เหงาเฉยไม่ได้จะได้มีเวลาสวีทกับพี่กี้ไงเออ
อ้าว ไม่มีคนทำความสะอาดบ้าน
เอาจบแล้วโอ้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมไปหาใหม่
เออโอเคโอเคเอาติต้ามาด้วย
ครับ
เอาแล้วมึงกลับไม่บอกพี่เลยวะ
เอาพี่ผมอ่ากะจะแบบมาเซอร์ไพรส์ไงอ่ามาเซอร์ไพรส์
พี่พี่จะทำคลิปกับเองอ่ะ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไง
เออโอเคโอเคโอเค
แต่ก็ทำมาหลายคลิปแล้ว ขอบคุณพี่เนมมากๆครับพี่ที่แบบช่วยไอ้นี่ด้วยช่วยให้ที่นอนเออแล้วก็
ครับ
อ่าช่วยทำคลิปด้วย
อ๋อโอเค
ครับ โอเคครับ
โอเค น้องใจ
ครับพี่
จะกลับมาวันไหนพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขับไปแล้วขับกลับมาเลย
อ่ะเอาอะไรเหรอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้อาจจะไปอาทิตย์หน้าแหละครับก็ครับพี่เนม
โอเคพี่ เอ้ยโอเคโอเคเนาะ
โอเคครับพี่เนมก็คุ
โอเคเป็น
ก็เกมนั้นก็เบาๆหน่อยนะครับ
อ๋อโอเคโอเคนอนแล้วเจ็ดคูณสี่ชิว
<laughs> โอ อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณมากพี่ไม่กลัวแล้วครับสวัสดีครับ
ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็โอเคครับผมเพื่อนๆก็คือเอาตรงๆนะครับผมจะสลบแล้วครับผมเพื่อนๆง่วงมากนะครับ โอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคือคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ เอ่ ทำประมาณว่าจะออกจากครอบครัวหัวฟ้านะครับแต่จริงๆไม่ได้ออกนะครับผมมะม่วงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆแค่ย้ายของจากบ้านพี่เนมนะครับผมกลับมาที่ชลบุรีนะครับผมเพื่อนๆแต่ก็อาจจะกลับไปนะครับผมก็นั่นแหละเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะคลิปนี้นะครับผมให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับผมเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับเพื่อนๆราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับ